สวัสดีครับเสี่ย
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวแนะนำซุ้มหน่อยครับ
อ่าวันนี้ซุ้มสองนะโซลาร์เซลล์เก้าเก้าเก้านะครับ
ครับจากจังหวัด
โคราชนะครับ
โคราชนะ
โคราชโคราช
อ๋ออำนาจโซลาร์เซลล์ที่อยู่โคราชเอง
อยู่โคราชครับผม
ครับวันนี้นำเจ้าคาราบาวแดง
ใช่ครับ
มาชนนะครับตัวนี้เรียกว่าในโลกโซเชียล
อ่าใช่เป็นไก่โซเชียลใช่ครับผม
ติดตามกันอยู่ นะครับตอนนี้ฝากผสมด้วยก่อนชน
ใช่แล้วเปิดจองลูกแล้วฝากผสมก่อนเลย
เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วครับ
เต็มหมดแล้วนะฮะ เป็นไงตัวนี้ขอถามประวัตินิดนึงทราบมาว่าเป็นลูกของ
อ่า
เหล่าโชคเจริญ
ใช่อ่ามันเป็นลูกพ่อของชอโชคเจริญเก้าแปดครับพ่อเป็นเขาเทพนะครับแม่เป็นเยียบุรีรัมย์เยียบุรีรัมย์ของโชคดาราฉายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นำเข้ามา จากเสียโยห้าสิบใบเทา
อืมห้าสิบใบเทา
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงมาอยู่กับเราเนี่ยได้ชนไปกี่ไฟต์ละ
มาอยู่กับเราชนสองไฟ
ชนสองไฟต์
อ่าชนะพม่าอันกสิบนาที
อันละสิบนาที
แล้วก็มาชนะชนเชิงที่มหาลาภล่าสุดนัดเอ็ม
อ่า เจอซุ้มดีเลยวันนั้น
เจอซุ้มดีเจอตัวเก่ง
เจอเจอตัวเก่งของตอสิงโตเลยนะ
อ่าไอ้ไอ้นั้นนี่ตัวนึง
เอ้ยวันนั้นอ๋ออีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตัวหนึ่ง
อ๋อ เป็นไงครับวันนั้นชนะไหน
ชนะอันสามอ่ะ
อันสามขาดตั้งแต่แรกไหม
ขาดตั้งแต่แรก
ขาดตั้งแต่แรก
ใช่
ไฟนี้เป็นไงขอเตะนงเตะเป้า
ไฟนี้พร้อมมากครับสด
พร้อมมากเลย
สดสด
เท่าที่ผมติดตามเสี่ยอำนาจดูมั่นใจมาก
มั่นใจมากครับ
ใช้แค่นมเฟืองตัวนี้
ใช้ไก่นวมเปลือกเพราะว่ามันเป็นไก่อัจฉริยะ
เฟืองมาก ครับผม
เป็นไก่ที่เหลี่ยมตัวดีแข้งดี
ตัวนี้เป็นไก่ออกล่อนะ
ใช่ออกรอบ
ความพิเศษของเขาเสี่ยอำนาจมองว่า
ความพิเศษก็คือแข้งดี อ่าตีโดนจุดนะครับแล้วเป็นเป็นแม่ให้ไก่เชิญเข้าไปชิดได้เลย
อืม
เป็นไก่ออกตัวตลอดเป็นไก่สเต็ปขาจะดีตลอด
ขนสองละ
ผลสอง
สถิติรวมเขาตั้งแต่ชนมาเนี่ยกี่ไฟนะ
เจ็ดไฟ
เจ็ดไฟไฟนี้ไฟที่แปด
ไฟนี้ไฟที่แปดเชิญอย่างเดียวหกไฟ
ไฟล้านกี่ไฟ
ไฟล้านไฟเดียว
ไฟล้านไฟเดียว
อยู่กับใช่
วันนี้จริงๆเดิมพันเต็มนะ
เต็มตั้งแต่วันที่ได้คู่เลย
ได้คู่เลยนะ
ไม่พอ
ไม่พอนะฮะ
ไม่พอติดลบด้วยผม
ตอนนี้แฮนดิแคปเราเป็นต่อนิด
อ่าเป็นต่อนิดหน่อยครับ
เป็นต่อนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่
ก็ไก่นะครับ
ครับ
ตัวดีชนกันแน่นอน
ใช่ใช่
ก็เป็นกำลังใจคนดู
ใช่
ฝากเชียร์น้องสองซุ้มเสี่ยอำนาจวันเปรียบเรามองว่าเราได้อะไรเสียอะไร
มันเปรียบเรามองว่าเราได้นะเรื่องผิวพรรณเรื่องอายุ
อื
นะครับผมแล้วก็ได้ร่างกาย
ม
ได้ความแข็งแกร่งเนี่ยแน่นอน
อยู่กับเราหมดเลย
อยู่เราหมด ครับ
อยู่กับเราหมดเลยเลย
อยู่กับเราหมด
มีความมั่นใจมากเลย
มีความมั่นใจมากว่านะ แพ้เราไม่แพ้แข็งแรงแน่นอนแพ้แพ้เราแพ้เก่ง
ถ้าแพ้แพ้เก่งแน่นอน
แพ้เก่งแน่นอน
ไม่แพ้น้ำเลี้ยงไม่แพ้อะไรแน่นอน
ไม่แพ้น้ำเลี้ยง ใช่ครับ
ครับฝากแล้วครับ เอฟ ซี นะครับเสี่ยวันนี้
ก็ฝาก เอฟ ซี เจ้าคาราบาวแดงนะครับอ่าช่วยเชียร์เจ้าคาราบาวแดงด้วยครับน่าจะเป็นพม่าสายพันธุ์มามาโล่ที่จะกลับมาฮิตมาฮอตอีกครั้งนะพม่าโล่พม่าคลาสสิกนะครับพม่าไอคิวน่าจะกลับมาฮอตฮิตอีกครั้งนะถ้าจะถ้าเจ้าคาราบาวแดงทำได้นะฝาก
อืม อื
เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยครับผม
ม แล้วก็ล็อกผสมพร้อม
รถผสมพร้อม
ผสมพร้อมเลยนะตอนนี้วันนี้ให้มันหมานี่นะครับเสี่ย
นะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับ ซุ้มอำนาจโซล่าเซลล์นะครับพบกับเพลงกาแก่เรียกว่าออกอาละวาดทุกสัปดาห์เลยนะครับ
เอาเธอเดินมองกล้องเลยเธอเดิน
ก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับฝากเชียร์กันด้วย